คำศัพท์เกาหลีน่ารู้ในการสอบ EPS-TOPIK วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ 직업 หรือว่าอาชีพต่างๆนั่นเองนะคะ ครูก็ได้ยกอาชีพหลักๆที่เราจะได้เจอในข้อสอบมาให้เรียนรู้แล้วก็ท่องจำกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คำแรกคำที่หนึ่ง ซึงมูวอน ซึงมูวอน แปลว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน คำที่สอง โยรีซา โยรีซา แปลว่าเชฟหรือว่ากุ๊กนั่นเองเนาะ คำที่สาม อุยซา อุยซา แปลว่าหมอ คำที่สี่ นงบู นงบู แปลว่าเกษตรกร คำที่ห้า โซบังกวัน โซบังกวัน แปลว่านักดับเพลิง คำที่หก มียงซา มียงซา แปลว่าช่างทำผม คำที่เจ็ด คันโฮซา คันโฮซา แปลว่าพยาบาล คำที่แปด คยองชัลกวัน คยองชัลกวัน แปลว่าตำรวจ คำที่เก้า อุนจอนคีซา อุนจอนคีซา แปลว่าพนักงานขับรถ คำที่สิบ ซอนเซงนิม หรือเคียวซา ซอนเซงนิม เคียวซา แปลว่าคุณครูหรือว่าอาจารย์ คำที่สิบเอ็ด คงมูวอน คงมูวอน แปลว่าข้าราชการ คำที่สิบสอง ชูบู ชูบู แปลว่าแม่บ้าน คำที่สิบสาม คีซุยจา คีซุยจา แปลว่าช่างเทคนิค คำที่สิบสี่ มกสู มกสู แปลว่าช่างไม้ คำที่สิบห้า ออบู ออบู แปลว่าชาวประมง อ่า และนี่ก็คือทั้งหมด สิบห้า คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนจำกันได้กี่คำเอ่ย อย่าลืมท่องจำแล้วก็ลองทดสอบกับตัวเองดูเนาะว่าเราได้กี่คำนะคะ เราจำคำไหนได้ จำคำไหนไม่ได้อะไรเงี้ย ก็กลับมาทบทวนแล้วก็ฝึกฝนเอาให้แบบจำได้ขึ้นใจเลยอะไรแบบนี้เนาะถ้าใครมีคำถามตรงไหนสงสัยสามารถติดต่อตามช่องทางนี้มาได้เลย หรือว่าใครที่แบบสนใจเรียนอะไรเงี้ยก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อันยอง บ๊ายบาย